ตะลึงตาหลุดชุดเก็บถ่านของโบว์ เมลดาแหวกลึกมากแม่ เรียกว่าเป็นนางเอกที่สวยเก่งมากความสามารถอีกคนเลยล่ะค่ะสำหรับสาวโบว์ เมลดา ที่ไม่ว่าเธอจะรับบทอะไรก็จะดูปังไปซะหมดเลยล่ะค่ะ และล่าสุดในอินสตาแกรมของโบว์ เมลดา เธอได้โพสต์ภาพคู่กับถ่าน แต่ที่คนหลายคนโฟกัสก็คงจะเป็นชุดเดรสสีชมพูแอบแซบนิดๆที่โบนั้นสวมใส่ โดยโพสต์ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ทุกคนคะ เชื่อไหมถ่านถุงนี้เสกสาวชมพู่ บ้านทุ่ง แห่งบ้านหนองผักกะแยงให้กลายเป็นสาวสุดมั่นดั่งร่ายมนต์ เป็นของที่มูเตมาแล้วเหมือนได้พลังวิเศษเพิ่มความมั่นใจ จะกลิ่นวันนั้นหรือวันไหน ชมพู่อุ้ยโบก็มั่นใจ สามารถทำทุกวันให้เป็นรันเวย์ได้แบบปังๆ คนสวยใส่อะไรก็สวยจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ